สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้ผมจะมารีวิวนะครับตัวนี้เป็นเครื่องบดเนื้อบดพริกบดพวกกระเทียมนะครับของยี่ห้อ KASHIWA นะครับตัวนี้เนี่ยความจุเยอะนะครับตัวนี้ความจุอยู่ที่2ลิตรเป็นโถแก้วอย่างหนาเลยเนี่ยนะครับแล้วก็ภายในกล่องก็จะมีคู่มือการใช้มีใบรับประกันนะครับแล้วก็ ตัวเครื่องเนี่ยจะมีสายยาวมาประมาณ1เมตรนะครับนี่เป็นสายของเขาไปถึงเราก็ไปเสียบปลั๊กอย่างนี้นะครับ เสียบปลั๊กเข้าไปที่ปลั๊กไฟเราได้เลยที่บ้านเรานะครับเดี๋ยวผมบอกวิธีประกอบก่อนนิดหนึ่งว่าใช้ยังไงนะครับตอนที่ เวลาเราจะใช้นะครับมันจะเป็นอย่างเงี้ยเป็นแยกชิ้นส่วนกันมาใบมีดเนี่ยครับสามารถ เลือกได้ว่าจะใช้1ใบหรือ2ใบใบมีดนี่เพื่อนๆระวังหน่อยนะเพราะมันคมมากนะครับ ให้เราสามารถถอดออกได้ ใบเดียวก็ได้ถ้าเกิดเราปั่นนิดๆหน่อยๆ ใบเดียวก็พอให้มันหมุนอย่างนี้นะครับแต่ถ้าเกิด พวกปั่นพวกเนื้อปั่นพวกเนื้อบดอะไรเงี้ยเราอาจจะหั่นเนื้อมาสัก ความใหญ่สักประมาณ 2-3 เซนอะไรเงี้ยเราก็ใส่ลงไปแล้วก็ปั่นปุ๊บนะครับแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆจะปั่นพวกผักพวกผลไม้ ชิ้นมันใหญ่ไงเราก็อาจจะใส่อันนี้ไปหน่อยนึง ผิดด้านนี่ด้านนี้ ใส่เข้าไป อย่างเงี้ยนะครับ เราก็ปั่นเราก็ใส่ไปในนี้นะนี่คือวิธีใช้นะแล้วก็ ใส่นี้เข้าไปก่อนใส่ฝานั่นจะมีรูนะครับให้เดือยนี้โผล่มา จากนั้นนะครับเราก็จะเอา ตัวถังปั่นโถปั่นเนี่ยนะครับตัวนี้เขาจะมีเดือยมาอยู่แล้วเราก็ไปเสียบเข้านี่นะครับ เสียบให้เข้าล็อกนะ พอเข้าล็อกแล้วนะครับข้างบนหัวของถังปั่นเนี่ยจะมีเกียร์1เกียร์2ให้เลือกนะสามารถกดเลือกได้เนี่ยพอกดแล้วมันจะหมุนนะครับ ครั้งหนึ่งเนี่ยควรจะปั่นไม่เกิน30วินาทีนะจริงๆปั่นแป๊บเดียวก็ละเอียดแล้วเพราะว่าความเร็วของเขาเนี่ยสูงมากนะครับตัวนี้เนี่ยอยู่ที่250วัตต์เลยนะเนี่ยเวลาปั่นปุ๊บมันก็หมุนเนี่ยหูอย่างเงี้ยเวลาปั่นต้องใช้มือกดนะ แค่นี้พอละจบแล้วแค่นี้ครับ กระเทียมเอยพริกเอยเนื้อเอยเนี่ยละเอียดแน่นอนไม่ต้องถึง30วิแล้วครับประมาณ5วิก็เหลือๆแล้วอันนี้มี ที่แขวนด้วยที่หิ้วด้วยนะ นี่อันนี้เกียร์1แล้วก็นี่เกียร์2ละเอียดมากนะครับตัวนี้เหมาะมากนะครับเพื่อนๆที่ใช้คืออย่าไปใช้ตัวโถปั่นของเครื่องปั่นน้ำครับเพราะว่า ใบมีดเขาเล็กใบมีดตัวนี้ใหญ่เหมาะกับบดเนื้อบดพริกบดกระเทียมมากกว่านะครับก็สนใจติดต่อเข้ามาได้นะครับ ตอนนี้ทางร้านเรามีวางจำหน่ายแล้วราคาไม่แพงนะครับ หลักร้อยเองตัวนี้ มีรับประกัน1ปีด้วยนะครับนี่ถ้าจะสั่งซื้อก็สั่งเข้ามาทางนี้นะครับ LINE นะครับเบอร์ LINE เบอร์โทร LINE 08065805นะครับ ทาง WeChat ก็ได้หรือว่าจะสั่งมาทาง Facebook นะครับเพจร้านพิมพ์คำว่าร้าน รีทงเม้งนะครับร้านไฟฟ้ารีทงเม้งหรือว่าจะเข้ามาทาง YouTube ก็ได้นะครับ ทางร้านเราเนี่ยส่งสินค้าทุกวันแล้วก็สินค้าทุกชิ้นเรามีเก็บเงินปลายทางนะครับ สั่งเข้ามาได้ขอบคุณมากนะเพื่อนๆสำหรับคลิปวิดีโอนี้ที่รับชมกันสวัสดีครับ